กองทุนพัฒนา บทบาทสตรี จะพาสู่อนาคตหนักหนาสาหัสเท่าไร ก็ไม่เห็นกลัว ยังคงก้าวไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ แต่ฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน ในเข้ามาขวางทาง
ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านแขกผู้มีเกียรติถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ ได้กรุณา กลับเข้านั่งประจำที่นะคะแต่ตอนนี้เข้าใจว่า บรรดาพี่ๆแม่ๆสตรีทุกท่านเองก็มีความดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสพบท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรี ก็ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านแขกผู้มีเกียรติถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ ได้กรุณา กลับเข้านั่งประจำที่นะคะแต่ตอนนี้เข้าใจว่า บรรดาพี่ๆแม่ๆสตรีทุกท่านเองก็มีความดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสพบท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรี ก็ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ตอนนี้ท่านนายกยังออกนอกประตูไม่ได้เลยนะคะ โดนสาวๆล็อกตัวไว้อยู่ค่ะ มีส่งเสียงกรี๊ดด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ภริยาท่านนายกไม่มาค่ะ
ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ แต่ฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ
ค่ะตอนนี้ท่านนายกใกล้จะถึงประตูแล้วนะคะเหลือ ด่านกั้นอีกประมาณสัก2ด่านนะคะ ถ้าท่านนายกให้ซองแล้วจะผ่านได้ง่ายๆนะคะ
ก็ไม่เห็นกลัว ยังคงก้าวไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน
ค่ะท่านไหนที่ได้ภาพแล้วนะคะขออนุญาตนั่งประจำที่นะคะ ตอนนี้สาวๆยังรุมไม่เลิกเลยนะคะ กำหนดการเดิมนี้ตอนแรกภริยาท่านนายกจะมานะคะ ใกล้ถึงประตูแล้วนะคะเราค่อยๆไปทีละนิดนะคะความเร็ว20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ยังไงท่านช่วยดูท่านมท.1กับท่านรองนายกด้วยนะคะ
ขาถ่ายรูปกับพี่ปิ๋วหน่อย
สาวๆนะคะวันนี้ตื่นเต้นมาก ลุมท่านนายกมากส่งท่านโฆษกไปก็ได้นะคะท่านโฆษกก็แพ้ไม่หล่อไม่แพ้กันนะคะ แบ่งๆกันไปนะคะถ่ายรูป พ้นแล้วนะคะใกล้จะข้ามธรณีประตูได้แล้วนะคะ ท่านมท.1คะท่านสาวรุมตึมเลยนะคะ เดี๋ยวท่านมท.1วันนี้ท่านจะยังอยู่กับเราในช่วง หลังจากนี้ด้วยนะคะท่านจะมีมอบนโยบายให้กับเราอีกดังนั้นสาวๆท่านใดที่จะรอถ่ายภาพกับท่านมท.1เดี๋ยวท่านยังเหลืออีกหนึ่งก๊อกนะคะท่านกรุณาปล่อยตัวท่านมท.1ไปสักครู่ค่ะ
อนาคตหนักหนาสาหัสเท่าไร ก็ไม่เห็นกลัว
ท่านอย่ากรี๊ดดังมากนะคะภริยาท่านค่อนข้างดุนิดนึงค่ะ ค่ะ ท่านมท.1 กับท่านรัฐมนตรี DS ท่านผ่านด่านได้หรือยังคะ สองท่านมีภรรยาแล้วนะคะ เหลือท่านรองนายกข้างหลังยังว่างอยู่ค่ะ ในช่วงที่ท่านกำลัง เป็น FC กันอยู่ข้างในดิฉันขออนุญาตเล่าบรรยากาศด้านนอกที่ท่านนายกเดินชมนิทรรศการนะคะ สาวๆอย่ากอดท่านมท.1แน่นมากนะคะ บูธที่2นะคะ แล้วบูธต่อไปนะคะเป็นกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะซึ่งที่นี่นำขิงมาแปรรูปค่ะใช้วัตถุดิบของชุมชน รวมถึงการนำนวัตกรรมใหม่เข้ามาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะคะ ที่ท่านนายกจิบอยู่นี่คือเป็นชาขิงนะคะ เผ็ดร้อนแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปถามท่านนายกอีกทีนึงค่ะเนื่องจากว่าพิธีกรก็ไม่ได้ชิมด้วยนะคะ น่าจะอร่อยนะคะเพราะว่าซดไป2รอบค่ะ ขอบคุณนะคะโชคดีนะคะตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเดินชมบูธครบทั้ง10บูธแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของพิธีการเปิดงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างความมั่นคงด้านอาชีพสู่ความเข้มแข็งในชุมชน วันนี้ในช่วงของพิธีเปิดนั้นได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ดิฉันจะขออนุญาตส่งมอบนะคะช่วงนี้ให้กับพิธีกรอีกหนึ่งท่านคุณแก้มจะได้กรุณามาดำเนินงานต่อไปนะคะสำหรับช่วงการบรรยายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ส่วนดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขหมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ